อ่าลองมารีวิวอ่าอันนี้จะรีวิวคือเป็น เป็น card holder ของ Chanel คือโดยส่วนตัวอะลองซื้อมาดูดิ เห็นพวกเพื่อนๆเขาชอบกัน อะไรก็ Chanel Chanel เขาซื้อกันอ่ะลองซื้อมาสักใบหนึ่ง อันนี้เป็น made in Italy เป็นเป็น card holder เขาให้ใส่การ์ดแต่ว่าเรามาใส่ตังค์เพราะว่างบเราน้อย เราก็เลยเอามาใส่ตังค์ ก็ใส่บัตร ใส่แบงค์ แต่ไม่แนะนำให้ใส่เหรียญ มันจะทำให้ทรงกระเป๋าเสีย อ่ะ จะมีด้านหน้า มีช่องด้านหลัง ไว้เสียบการ์ด เสียบบัตร โอเค ก็สวยดี มีคนมาขอซื้อต่อแต่ว่าไม่ขาย เพราะว่าราคามันดีดขึ้นตลอด เก็บไว้ใช้เองดีกว่า เพราะคงไม่มีโอกาสที่จะกลับไปได้ซื้ออีก แบบตอนที่มันถูก เนี่ย ซื้อมาจากที่ที่ตุรกีแล้วเนี่ย ที่ ซื้อมาก็ประมาณ หมื่นสี่พันหกร้อย แต่ราคามันขยับไป สองหมื่น กว่าละ ตัวเนี้ย ดูการ์ด Chanel Chanel มีอะไรบ้าง การ์ด เป็น Chanel อีก เป็นการ์ด ก็เขาก็จะให้ เป็นซองกำมะหยี่ เป็นตัวเก็บไหลฝุ่น โอเค ลองดูมันทุกแบบทุกยี่ห้อ อยากรู้เนาะ เอาตามงบ เอาที่ทุกคนมีงบ ไม่ได้ลำบากตัวเองอะค่ะ โอเคนะ ใส่การ์ดได้ สองชั้น มีที่ใส่ข้างหลังอีก ก็เล็ก ประมาณเนี่ย นิ้วชี้ เล็กๆ เล็กๆ แต่ราคาไม่เล็ก <laughs> สวัสดีค่ะ ถ้าชอบ เดี๋ยวหาอย่างอื่นมารีวิวอีก เขาเป็นคนบ้ากระเป๋าอะ ซื้อทุกยี่ห้อ สวัสดีค่ะ